เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
สวัสดีทุกคน วันนี้ชายก็จะมาเช่ารถไปเที่ยวแหละ แล้วก็เลยมาที่ร้าน Used Car ตรงนี้น่ะ นี่เลยนี่เลย ร้าน Used Car มีรถอยู่สองคัน ว้าว รถสวย รถเออเอออันอันรถสวย แต่ว่าเอออืม ราคาเช่าจะเท่าไหร่นะชายก็จะมีกำลังในการเช่าไหมน่ะ ทุกคนอยากให้ชายเกิลเช่าคันสีส้ม หรือว่าเช่าคันสีดำ ถ้าทุกคนอยากให้ชายเกิลเช่าคันสีดำ ช่วยส่งยอดไลค์มาให้ชายเกิลได้ใช้ซื้อคันนี้หน่อยสิชายเกิลไม่มีคิดว่ามีไม่พอแน่ๆเลยมันดูแพงน่ะ เอ๊ะแต่ว่ามันสวยมากจริงๆนะ อุ้ยชายก็เลยอยากเช่าไปขับรถเล่นขับไปเที่ยว แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก่อนที่จะได้ ถ้าชายก็เช่าแล้วน่ะชายก็จะต้องไป train ด้วยเพราะว่าเขามีกฎอยู่ว่าต้อง train ก่อนที่จะเอาออกไปใช้จริงโดยการ train การขับในตรงโซนถังขยะตรงนู้น เป็นการขับที่มีการ train เหมือนออกถนนจริงแบบว่ามีไฟเขียวไฟแดงปกติเลยนะชายก็คิดว่าชายก็ก็คงจะเป็นคนขับรถที่ดีคนหนึ่งหรือเปล่านะ ไม่รู้สินะ งั้นชายก็ว่าถ้าเอารถแพงๆไปขับแล้วถ้ารถมันอุบัติเหตุหรือว่าโดนเฉี่ยวโดนชนโดนอะไรมาชายก็ต้องซ่อมไม่ไหวแน่ๆเลยงั้นอ๋อ ชายก็ว่าชายก็คงต้องเลือกคันสีส้มละกัน โอเคคันนี้เก็บไปไว้เป็นรถในฝัน ว่าแต่ อืมคุณพนักงานรับลูกค้าบริการลูกค้าเช่ารถอยู่ไหนน่ะ เอ๊ะ รถนี้เอาโอเคมีล้อครบ มีล้อครบอยู่ ถ้ามีล้อครบแบบนี้ชายก็ก็คงขับได้แหละ โอเคมีเบาะ มีเบาะแล้วเออเออพวงมาลัยอยู่ไหน ไอ้ทำยังไงดีชายก็จะขับได้ไหมเนี่ย แต่เถอะรถไม่มีพวงมาลัยหรือไงเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะคุณเจ้าของยังไม่อยู่ งั้นชายก็ขอลองขึ้นไปนั่งแป๊บนะ โอ้ โอเคดูทรงแล้วขับได้ สงสัยเป็นพวงมาลัยล่องหน โอเคได้อยู่ แล้วคันนี้ล่ะ ว้าวมันสวย พวงมาลัยพร้อม โอ้ แวววาววิบวับเห็นแล้วตาจะบอดสะท้อนแสง ว้าว คันนี้มันน่า เอาไปลองขับเล่นจริงๆเลยนะ เออ นี่ทุกคนช่วยระดมหน่อยนะ ระดมไลค์มาให้ชายเกิลหน่อย ถ้าไม่ถึงชายเกิลคงเช่าคันนี้ไม่ได้แน่ๆเลยนะ เอ้ย โอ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 เค ทุบแรงไปนิด เอ้ยหวังว่าคงจะไม่มีใครเห็น เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คุณพนักงานจะมาน่ะ อืม คุณพนักงานยังไม่มาสักที งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้รอน้องๆให้ไลค์ชายเกิลก่อน ถ้าถึงหรือไม่ถึงยังไงเดี๋ยวชายเกิลค่อยมาดูอีกทีว่าชายเกิลจะได้คันไหนไป โอเคทุกคน อย่าลืมระดมไลค์มันนะ ชายเกิลขอไปเตรียมตัวเตรียมใจไปรอมาเช่ารถก่อน ทุกคนชิคก็เผลอหลับไปยาวเลยนะมืดแล้วเหรอเนี่ยว่าแต่โอ้ไลท์ถึงหรือยังนะไลท์พอที่จะซื้อคันนั้นไหมเอาไม่ใช่ซื้อสิไลท์พอที่จะเช่าคันสีเทาหรือเปล่าโอ้ดูทรงแล้วหวังว่าจะถึงนะถ้าไม่ถึงฉันก็คงได้สีส้มช่วยรีบไปรีบไปรีบไปนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยมืดขนาดนี้
อ่า โอ้ยลูกค้าไม่มีเลยฉันว่าจะปิดร้านแล้วนะเนี่ย
โอ้ย มาแล้วคุณลุงเจ้าของร้านมาสักที
ดีนะที่ได้ลูกค้าคนเดียววันนี้ โอเคปิดร้านดีกว่าอ้าวอ้าวอ้าว
เออฉันก็มาแล้วค่ะ
เอาว่ายังไงจ้ะหนู ระบบมันจะปิดร้านแล้วนะตอนนี้นะ
อ๋ออ๋อชายก็จะมาเช่ารถชายก็มารอทั้งวันแล้วจนแบบง่วงขอไปหลับก่อนนะกว่าคุณลุงจะมาว่าแต่คุณลุงไปไหนมา
อ๋อ แต่คันนู้นน่ะ เหมือนว่าลูกค้าคนหนึ่งจะมาเช่าไปแล้วนะเหลือแค่คันนี้แล้วนะหนู
เอ๊ะ
คันนี้พอได้ไหมถ้าเกิดว่าอยากขับรถเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจลุงให้เอาไปเช่าฟรีเลยเอามาคืนพรุ่งนี้ละกัน เข้าใจไหม
เช่าเอ๊ะเช่าฟรีเหรอ
ฟรี
เอ๊ะแล้วชายก็ต้องเทรนไหม
ลุงจะกลับบ้านแล้วเนี่ย ก็อืม มันมืดแล้วมันคงไม่มีคนหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วขับออกไปไม่ได้นะมันผิดกฎหมายหนูไม่มีใบขับขี่ใช่ไหม
เอ๊ะก็ยังไม่มีงั้นใช่
จริงๆไม่มีใบขับขี่ลุงไม่ให้เช่านะแต่เห็นถึงความตั้งใจก็เอาเป็นว่าขับแค่ในบริเวณนี้ก็ได้
อ๋อเห็นตอนแรกฉันก็เห็นว่าเขาบอกว่าถ้ามาเช่ารถที่ลุงจะต้องไป train ตรงโซนถังขยะน่ะหรือต้อง train อยู่ไหม
อ๋ออ๋อโอเคเหมือนว่าทางเทศบาลเขาจัดไว้ให้อะถ้าไม่งั้นหนูก็เอารถออกไปแล้วก็ลองไปขับแถวนั้นดูก็ได้แถวนั้นมีไฟดงไฟแดงให้แบบเบรกแล้วก็ เดินหน้าต่อแล้วก็ตามสัญญาณไฟจราจรด้วยนะ
อ๋อถ้า train ผ่านแล้วก็ยืมไปกี่วันได้เหรอคะ
อืมก็เดี๋ยวมาคืนลุงแล้วก็เดี๋ยว เรื่องค่าเช่าก็ว่ากันอีกที
โอเคเลยค่ะ
อ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวลุงจะปิดร้านแล้วรีบเอารถออกไปเร็ว
โอเคค่ะงั้นเชคก็ขึ้นแล้วนะออกทางไหนออกทางนี้เลยเหรอ
ใช่อย่าทำกระจกแตกนะ เออจะชนนะนั่นนะนะโอเคโอเคครับดีๆ โอเค
โอเคออกมาแล้วคุณลุง
งั้นเดี๋ยวลุงปิดร้านแล้วฝากด้วยนะ
ยีขอบคุณค่ะ เฮ้ยนี่ยังมาทันเวลา
โอ้ให้ตายเดี๋ยวเมียทำกับข้าวทิ้งไว้นะเนี่ยอยู่กลับบ้านดึกเดี๋ยวก็โดนบ่นอีกหาว่าฉันมีกิ๊กตลอดเลยไม่เข้าใจในช่วงนี้เนี่ย
โอ้ยฉันก็เผลอไปนิดเดียวเองแต่ว่าพลาดคันนู้นไปซะแล้วน่ะ ฮ่อไม่เป็นไรอย่างน้อยยังมีคันนี้ให้ใช้ลองขับไปเที่ยว เช
ลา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 เฮ้ยชายเกิล
เออ อะไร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 อ๋อฉัน
ชายเกิล ทำไมไม่หันล่ะ
อ๋อก็ฉันไม่เห็นฉันก็ตกใจว่าเสียงจากทางไหนน่ะ
โอ้ยอย่าไปทางนั้นตรงนั้นมีไฟแดงใหญ่ๆอยู่
เอา ก็ฉันต้องไปเทรนขับรถตรงไฟแดงใหญ่ๆนั่นแหละ
แต่มันใหญ่มากน่ากลัวมากเลยนะ
โอ้ก็เห็นคุณลุงคนขายคนร้านเช่ารถบอกว่าฉันต้องไปเทรนที่ไฟแดงน่ะ
ให้ตายเถอะชายเกิลเออตามใจละกันแต่มันใหญ่น่ากลัวมากนะ
เอ๊ะ
พูดไม่ฟังเชอะ
ก็แค่ไฟแดงเธอกลัวอะไรของเธอน่ะ
กลับบ้านดีฝ่า ไม่เคยได้ยินผีไฟแดงเหรอ
ไม่เคยได้ยินไง
เอ้ยตามใจละกันไปแล้ว
เอ๊ะผีไฟแดงอะไรของบันนี่น่ะ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ ขับต่อเพื่อที่จะได้เช่ารถฟรี ครับ ไปต่อแล้วนะ เอออยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
เธอไม่เห็นไฟแดงหรือไง
เออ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  ฉันก็ขับ อะไรพลาดไปตรงไหนเหรอเออ
ไฟแดงไม่เห็นหรือไงตอนนี้ไฟแดงอยู่นะ
เออเออมัน
นี่เขียวแล้วถึงจะไปได้เนี่ยไม่เข้าใจหรือไง
เอองั้นไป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 เลยละกันนะเยอะ
เขียวแล้วให้รีบไป
ไปดีกว่าไปดีกว่าโอ้
ตอนนี้ไฟแดงแล้วไม่ฟังหรือไงนี่นะ
ยเอ้ยอย่า ก็มันไฟเขียวไฟแดงไวขนาดนั้นใครจะไปหยุดทัน
ฉันเกลียดมากเลยนะพวกไม่เคารพกฎจราจรเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนของเธอละกัน ไปละ
เย้ยเออเออ มาไวไปไว
อ้าวเสียงอะไรบึ้มบั้มน่ะ
เชคเกิลเออเชเชคเกิลเอง
เอ้าชายเกิล ทำไมเธอตกรถน่ะ
เออพอดีว่าเจอผีไฟแดง
ก็นั่นไงฉันบอกแล้วว่าอย่าขับมาทางนี้มันมีผีไฟแดงว่าแต่มีจริงเหรอเฮ้ยขนลุกกลับบ้านดีกว่า
เอามาที่เธอพาฉันไปด้วยสิ
ให้รถโรงพยาบาลมารับละกันนะ ตายโดยชายก็ต้องหยอดน้ำข้าวต้มอยู่บ้านแล้วบัดนี้ก็ต้องขับรถมาเพื่อหาโรงพยาบาลเอายาไปให้ชายเกิลอีกแล้วเนี่ยให้ตายเดี๋ยวจะพูดอะไรก็ไม่เคยฟังเลย นั่นนั่น เน่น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 โอ้โอ้โอ้ไฟแดง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไฟแดงไฟเขียวไฟเขียวไฟแดงไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวเอ๊ะมันไฟอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าเริ่มงงเออเอ๊ะโอ้อะอูอูอะอะอ้าวแดงแดงแต่ว่าไฟตรงนี้มันเป็นสีเขียวเอ้าอะยังไงเนี่ยอะฝ่าไปเลยละกันเงี้ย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  โอ้เสียงอะไรน่ะไฟแดงไอ้เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นเอ๊ะไฟแดงมีชีวิตไอ้นี่มัน traffic man ไม่กับบอสนี่นาโอ้ตายแล้วเข้าโรงพยาบาลก่อนละกันเอายาไปให้ชายเกิลก่อน ว้าย ว้ายได้ยาแล้วขอบคุณครับยาที่สั่งไว้ได้แล้ว กลับบ้านดีกว่าชายเกิลรอหยดน้ำข้าวต้มอยู่ อ้า เอ๊หรือว่าเมื่อกี้บันนี่ขี่ฝ่าไฟแดงน่ะ